สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ คันนี้นะคะสวยหล่อดูดีค่ะทุกท่านมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ กับรถกระบะ Toyota Revo ปี 2016 ค่ะ เครื่อง 2.4 Smart Cab นะคะ ราคาเงินสดค่ะ ไม่มีบริการด้านไฟแนนซ์นะคะ ขายสดเลยค่ะในราคา 239,000 บาทค่ะ เครื่อง 2.4 ดีเซลเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น ทรงสวย สีสวยค่ะ ภายนอกดูดีสวยสะอาดตานะคะ รถพร้อมขับสภาพพร้อมใช้ภายในก็โอเคเลยค่ะทุกท่านแคปเปิดได้ รถขับขี่ใช้งานกันได้ปกติค่ะ รถอยู่บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะคันนี้ 239,000 บาท สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถ ท่านติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ จะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจด้วยนะคะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ